ลูกอ๊อดอูวีอู วันนี้เสนอตอน ลูกกวาดมหันตภัย
อูวีอูวีอู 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 อูวีอูวีอูว้าว
หนังสือตกน้ำกบน้อยช่วยลุงนอนทีสิ
ลูกออสแสนดีดำน้ำช่วยคนช่วยหา
ลุงนอนดีใจที่ได้หนังสือคืนมา
พอถึงเวลาก็อ่านหนังสือดีๆอูวีอูวีอู อูวีอูวีอู อูวีอูวีอู อูวีอูวีอูว้าวอูวีอูวีอู อูวีอูวีอู อูวี
ลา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 
โอ้
อะไรกันเกิดเรื่องอะไรกันขึ้นตามไปดูดีกว่าลาด้วยลาด้วย โอ้โห สีสวยจังทำยังไงอะเราถึงจะมีสีสันสวยสดอย่างนี้บ้างอะ
อยากให้ตัวเองมีสีสันสดสวยแบบนี้บ้างไหมล่ะฮะ
อะอยากสิอยากสิ
ถ้างั้นก็ตามฉันมาสิ
ฮึ หรือความคิดของเราได้ยังไงเนี่ย สงสัยจะคิดดังไปเนาะ
นี่ไง สิ่งที่จะทำให้เจ้าลูกอ๊อดอย่างเจ้ามีสีสันสดสวยใครเห็นก็ชมว่าสวย
แต่ทุกวันเนี้ยใครๆก็บอกว่าสีลุงสวยแล้วนะสีรุ้งอะมีหางเป็น7สีเหมือนสีลุงด้วย
เป็นสีรุ้งเฉพาะหางเนี่ยนะสวยมันต้องทั้งตัวเลยสิแล้วก็ต้องสดใสกว่านี้สีของเธอน่ะสิจะตายไป อย่างนี้เขาเรียกว่าเชยไม่ทันสมัยเลยรู้ไหมเอานี่ไปแล้วเธอจะพบกับความแปลกใหม่
อะไรเหรอ
มันคือลูกกวาดมหัศจรรย์ ที่จะทำให้เธอมีสีสดขึ้นเรื่อยๆอย่างที่เจ้าคาดไม่ถึงเลยล่ะ และจำไว้ อย่าบอกปลาตัวใดๆหรือสัตว์ใดๆในทะเลสาบแห่งนี้ ไม่อย่างนั้น ฉันจะทำให้ยานี้หมดฤทธิ์ลง แล้วเธอก็จะมีสีหม่นลงหม่นลง กลายเป็นสีช้ำเลือดช้ำหนองน่าสยองที่สุด จำเอาไว้นะ
เฮ้ย ลูกกวาดอะไรเนี่ย สีรุ้ง หวานแล้วก็อร่อยดีเนอะ
เอ้ยพี่สีนินจะกินอะไรอ่ะทำไมไม่ถามก่อนน่ะใครออกมานะใครออกมาใครออกมาใครออกมาเดี๋ยวนี้
เฮ้ยสีรุ้งปล่อยสิ ปล่อยพี่ก่อน
ก็ใครออกมาสิใครออกมาเร็วๆสิ
เฮ้ย พี่หายใจไม่ออก เฮ้ยบีบคอก็ไม่ช่วยแล้วล่ะน้องสีรุ้งไอ้ลูกกลมๆตะกี้อะพี่กลืนลงท้องไปแล้ว
ฮะกลืนไปแล้วเออเฮ้ยหมดกันความฝันที่จะมีสีสวยๆอย่างปลาราชินีหมดกันเลย
เฮ้ยอะไรกันน่ะน้องสีรุ้งสีสวยๆแบบปลาอื่นๆงั้นเหรออย่างน้องสีรุ้งเนี่ยสียังไม่สวยอีกงั้นเหรอ พี่สิมีแต่คนว่าตัวดำเวลากลางคืนเงี้ยมองไม่เห็นเลย
พี่สีนินไม่เข้าใจหรอกช่างเหอะ ของดีอ่ะมันก็ต้องมีอันเดียวด้วยสิ เฮ้อเขาไม่มีโอกาสแล้วนะเรา
เฮ้ย นี่ไง ของดีอ่ะไม่ได้มีอันเดียวเสมอไปนะสีรุ้งถ้าเป็นของดีจริงๆเนี่ยเขาต้องมีสองอันให้เอาไว้แบ่งกันนี่ง่า
เฮ้ เฮ้อะไรดีใจจังเฮ้ที่สีเหลืองจะได้มีสีสวยกับเขาสักที ต้องรอนานแค่ไหนนะเนี่ยนับ1นับ2นับ3นับ4นับ5
เฮ้ยพอพอพอสีรุ้งจะนับเวลารอให้เมื่อยทำไมเนี่ยเราออกไปหาอะไรเล่นรอเวลากันดีกว่านะ
นั่นสินั่นสิไปกันเถอะ เอว่าแต่ว่าเจ้าลูกกวาดที่พี่สีนินกินเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้พี่สีนินกลายเป็นลูกอ๊อดสวยสดอย่างเราไหมเนาะ
โอ้
อ๋ออ๋อ
ว้าว ปลาอะไรก็ไม่รู้สวยสวยอ่ะ
อ๋อ ใช่ สวยจังเลยเลิศที่สุด
งามรอดจริงๆนะเธอเนาะ
สวยมากๆเลย
สวยสวยเฮ้
โอ้โห
ย เฮ้ยสีรุ้งตื่นสีรุ้งตื่นแล้วเข้า
อ่ะอ่ะอ่ะเอ้ยรู้แล้วรู้แล้วว่าสีลุงสีสวยมากตื่นเต้นมากเลยสิเฮ้ยไม่ต้องเขย่าก็ได้
นี่เป็นอะไรไปอะสีรุ้งนอนยิ้มกริ่มพี่สีเผือกมาตั้งนานแล้วนะ
อ้าว นี่สีลุงฝันไปเหรอ โห กำลังถูกรุมถ่ายรูป แสงแฟลชอะวูบวาบกระจายเลยอะ
เฮ้ยแฟลตเฟิร์ดอะไรที่ไหนสีรุ้งพี่สีเผือกมีข่าวจากลุงหนอนมาบอกแน่
ข่าวอะไรเหรอ
ก็ตอนเนี้ยนะในเมืองอันอุดมสมบูรณ์ของเราอ่ะมีคนร้ายเอาลูกกวาดมหันตภัยเข้ามาหลอกให้แกเด็กกินน่ะ
มันเป็นยังไงเหรอคะพี่สีเผือก
ก็ลุงหนอนบอกว่ามันเป็นลูกกวาดเร่งสีเร่งโตทำให้เราหลงผิดเข้าใจว่ากินแล้วสวยไง
ฮะ ลูกกวาดเล่งสีเล่งโตเหรอเป็นอันตรายด้วย
เฮ้ยดีนะ ที่เจ้าปลาใหญ่ใจร้ายนั่นนะถูกตำรวจจับไปก่อนไม่อย่างนั้นน้องสีรุ้งอาจเป็นเหยื่อของมันก็ได้มันหลอกปลาไปตั้งหลายตัวแล้วด้วย
นี่รู้หรือเปล่าว่ากินเข้าไปแล้วนะอันตรายถึงแก่ชีวิตเลยนะ
จริงเหรอคะ
จริงจ้ะเด็กๆลูกกวาดชนิดนี้เนี่ยเขาใส่สารที่เป็นพิษต่อร่างกายเข้าไป อย่ารับประทานเป็นอันขาด จำไว้นะหลาน อย่าไปรับของจากคนแปลกหน้า อันตรายจะมาถึงตัวเราได้ วันนี้ลุงหนอนไปก่อนนะบ๊ายบาย
กินผักปลอดสารพิษ อายุจะยืน ยืน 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 กินอยู่เรียบง่ายได้ประโยชน์ บนพื้นฐานเศรษฐกิจพอเพียง
อบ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 โอโออบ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 เอะเอะ ลูกกบ ลูกกบ ลูกกบร้องอบอบอบมองหาไม่พบแม่กบไปไหน แล้วเดินหลบหลบหลบ ข้างกอผักตบใหญ่ ลูกกบหัวเราะชอบใจที่มันได้พบหน้าแม่กบอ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 บ